สวัสดีครับ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์ครับ วันนี้จะมาแนะนำรถยนต์ Nissan Almera สีน้ำตาลปี สองพันสิบสอง นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นตัวนะครับเกือบท็อปเลยนะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะแล้วก็เป็นแอร์ออโต้นะครับระบบปรับอากาศเป็นออโต้เกียร์อัตโนมัติ นะฮะคันนี้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับผมก็ นะครับรถสวยอย่างนี้นะฮะเป็นรถยนต์ Nissan Almera นะครับตาโตๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับอ่าเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีดำปัดเงาแบบนี้นะครับฟิล์มกรองแสงรอบคันนะฮะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียม นะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะสวยๆอย่างนี้สะอาดมากเลยนะครับ มีอ่าแอร์แบ็กคู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าระบบปรับอากาศนะเป็นแบบออโต้ นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่า สวยๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ นี่ เบาะหนังสีครีมที่สวยเลยนะฮะ อ่าลองสตาร์ทกันดู นะครับระบบปรับอากาศออโต้นะครับ กดออโต้ทำงาน นี่นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะฮะปรับอากาศได้นะครับ เครื่องเล่น ทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะฮะสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอส ดี card ได้ทั้งหมดเลย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่า มีเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันกิโลเท่านั้นเองนะฮะ อ่า ภายในนะครับ เบาะแถวที่สองนะครับเป็นสีครีมเช่นกันนะครับสวยๆอย่างนี้ นะครับ อ่า แล้วก็มาดูรอบๆคันนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ ด้านหลังสะอาดนะฮะแล้วก็มี อ่ายางอะไหล่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบครันนะฮะนี่เลย นะครับ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ Nissan Almera นะครับ สีน้ำตาลปี สองพันสิบสอง นะฮะตัวรองท็อปนะครับ สวยๆแบบนี้เลย กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทนะฮะค่างวด สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์จัดให้เลย สวัสดีครับ